อ๋อคนที่พิการนะเหรอ
ไม่ใช่เป็นเบาหวานเนาะ
อ๋อคนที่พิการที่ว่านั่นน่ะเหรอที่พอดีไปข้างในเขาบอกมา
ค่ะ
แล้วที่เป็นอะไรอ่ะ
อันนี้พูดไม่ได้เลยเนี่ยก็ปัญญาอ่อนเนี่ยพูดไม่ได้เลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
พูดได้ที่ไหนเนี่ยข้าวก็ต้องป้อนอยู่เนี้ยกินเองไม่ได้แล้วมือไม่ขยับแล้วเนี่ย
อืม อื ม
แกไม่รู้เรื่องหรอก
นะ อ๋อ อ่ะ
อายุมากแล้วเนี่ย 40 กว่าแล้วเนี่ยยังไม่รู้เรื่อง
เอา เอามาให้เข้าชุดหนึ่ง แล้วก็เอาผักมา10 ถุง พอดีข้างในไปแจกคนติดเตียงมา
ตาแกไปแล้วไปอยู่ดีแกขี่มอเตอร์ไซค์แต่อากาศร้อนในช่วงนั้นแกก็เลยไปเลย
อืม
ป้านี่เป็นเบาหวานเหรอ ไม่ได้เป็นผ่าที่เฉยเลยไม่ได้เลยเนี่ยผ่าตัด
อื
หัวเสีย
ม
ผ่ายาหมองมากถ้าเป็นเบาหวานนะโดนหั่นไปแล้ว ตาโดนหั่นไป2
อืม
รอบอ่ะแล้วแก
แล้วนี่อายุ40 กว่าแล้วเหรอ
40 กว่าแล้วอ่ะ
อืมเป็นตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะเนี่ย
เป็นตั้งแต่ อยู่ในท้องเลยละมั้ง
อ๋อเป็นตั้งแต่
ออกมาก็เป็นเลยอ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้อะไรไม่ได้เลยเนี่ย
เหรอ อืม
เมื่อวานนี้อาจารย์เขาเอาแกงมาให้2 ถุงโอ้โหแกงหมูเขาเผ็ดน่าดู
เหรอ
โอ้โห
อ๋อเอามาให้เขานี่เลยครับ ผักใหม่ๆอยู่แล้ว
ทำไมให้เยอะเธอ
เยอะไม่ชอบเหรอ
ไม่รู้เลยให้เยอะ
อ๋อนึกว่าไม่ชอบ <laughs> ผักมี100 กว่าถุง ให้บ้านอ่ะ10 ถุง10 ถุงไป แจกทานเลยเฉย ชอบให้ทาน อืม เพราะว่าเป็นของลูกศิษย์ญาติโยมเอามาให้แบบสด
เดี๋ยวให้มาเดี๋ยวก็ต้องให้น้องๆเข้าไปมั่ง
ๆก็แล้วแต่โยม
ให้น้องไปให้พ่อเขาไปมั่ง
เออ
ให้ลูกแล้วก็จะเดินทำไมแล้วลูกเอาก็ไม่ได้เอาโต๊ะมาให้อ่ะ
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโยมไม่เป็นไร <coughs> เดี๋ยวเราเครื่องครัวก่อนเนาะ จะมีมาม่าปลากระป๋อง น้ำมันพืชไข่ข้าว เอามาให้ ครับ
เพราะว่ามาหาตาก็บอกว่าตาเสียไปแล้วแกหายใจไม่ออก
อ๋อ
รถมาไม่ทันด้วยรถหมอมาไม่ทันด้วยแหละ
อืม เครื่องครัวพอดี เอากล่อง อย่าลืมฟักข้าวส้มโอเด้อ
ค่ะ
นะ
รอแล้วค่ะ
ครับฟักข้าวส้มโอด้วย นะครับตั้งนั้น ข้าว
โอ้ก็บ้านยายเงียมที่มีลูกเป็นแบบนี้2 คนแล้วแบบเนี้ย
ที่ไหน
ที่ว่าเมื่อกี้ไปเขาบอกมา
ติดเตียงคนหนึ่งลูกชายแล้วก็
ชายเขาติดเตียงแล้วไอ้ผู้หญิงก็
เออใช่ ใช่ใช่ ลูกสาวก็
ลูกสาวก็หัวสั่นทั้งวันเขาว่าฉันก็ไม่ฉันเคยไปบ้านสาวเจอแต่ลูกชายเขา
ครับ อ่า
ก่อนไม่ไปอ่ะ
ใช่ อยู่ตรง ติดถนนเลยอะนะ อืม นี่ครับส้มโอฟัก เลือกไข่
รถเขาทำอะไรกันยึกยักยึกยักหรือเขาก็จะรู้อะไรกัน
อ๋อ
หรือเปล่า
แล้วนี่ไปไหนอะซอยนี้ไปไหนเนี่ย
ไปนี่ไปหนองโลงได้แล้วก็ออกสองกระทุ่มได้
อ๋อ
มันมีสองแยกไงทางนู้นไปหนองโลงทางนู้นไปนู่น
ไปนี่คงไม่มีบ้านคนเลยมั้ง
อะมีเรื่อยๆมีนู่นหลังนี่หลังอ่ะ
อ๋อห้าง
มีหลายหลังเหมือนกัน ที่ใครที่มันไง
โอเคครบเนาะ
จ้ะ
มาม่าไข่ปลากระป๋อง โอเคนะครับนี่ เอามาให้ไม่มีอะไร มาต่อบุญให้เฉย ครับอ่ะไปต่อแล้วเดี๋ยวจะไปแจกบ้านอื่นต่อ
แล้วถ่ายรูปเปล่าคะถ่ายรูปเปล่า
อ๋อก็ถ่ายของเขาแล้วครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมบุญวัฒนาเจอกันก็ได้ตรงนี้แหละโยมครับไปละ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เพราะว่ารถเขาถอยหน้าถอยหลัง
<laughs> ตอนนี้เราก็ แจก ญาติโยม เรียบร้อยสัญจรครับนี่คือสัญจร เดี๋ยวเราจะไป เดินทางกลับแล้วก็สัญจรไปเรื่อยๆไปเจอบ้านไหนเราก็ ที่เขายากลำบากเราก็ให้เขาครับ วันนี้ก็เดินทางต่อครับ ขอจำเริญพร